พบกับผมนาย Shorty Bluejova กับ Dragon BUURRP เกมมือถือแนว slingshot ผสมผสานกับแนว roguelike ครับ ก็คือเราจะต้องบังคับให้มังกรเนี่ยมันพ่นลูกไฟไปจัดการศัตรูให้ได้ครับ และเมื่อเรา level up ก็จะมี buff แบบสุ่มๆมาให้เราเลือกนั่นเอง ซึ่ง buff เหล่านี้ก็จะมีผลแค่การเล่นเฉพาะด่านนี้เท่านั้น แต่ถ้าสู้ไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับท่านผู้ชมจะได้รับทรัพยากรบางอย่างมาอัปเกรดมังกรเพื่อที่จะทำให้เราตะลุยด่านต่อไปได้ง่ายขึ้นนั่นเอง นอกจากนี้ยังมีรางวัลไอดอลให้ด้วยนะครับผมซึ่งตัวเกมจะผลิตให้เราได้สูงสุด แปด ชั่วโมงนะครับอย่าลืมมากดรับด้วยกันละกันเนาะและนอกจากนี้ยังมีการใช้คำสั่งสำรวจด่วนด้วย คือเกมเนี่ยเขาจะมีการใช้พลังงานในการลง dungeon ต่างๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราสู้ไม่ไหวแล้วจริงๆไงก็เร่งความเร็วไปเลยก็ได้นะครับวันหนึ่งจะเร่งได้ทั้งหมด สาม ครั้งนั่นเองครับ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูของจริงเลยกันละกันครับว่าบรรยากาศการเล่นเป็นอย่างไรครับเวลาผมจะปล่อยพลังผมจะปล่อยแบบนี้ครับก็คือให้มันชิ่งแบบเยอะๆชิ่งซ้ายขวาไปเยอะๆนะครับ wave แรกก็จัดการศัตรูไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับเอ้ยเดี๋ยวนี่ดีกว่าชิ่งไปด้านบนดีกว่าไปเผื่อจะไปชิ่งด้านบนเยอะๆเออก็ได้อยู่นะโอเค level up แล้วครับก็เลือก buff ได้เลยครับพยายามเลือกอันที่มันสามารถ combo กันได้ซึ่งจะรู้ได้ไง combo กันได้จริงๆมันจะมีเขียนอยู่ด้านล่างแต่อันนี้ combo ไม่ได้ไม่เป็นไรก็เลือกเอาที่อยากจะเล่นกันละกันอย่างเช่นนี้แล้วกันครับลมหายใจพิษโอเค อ่ะคราวนี้ก็ยิงเหมือนเดิมครับตรงไหนดีเข้าไปในรูนี้แล้วกัน ไป โอ้โหน่าเสียดายมันไม่เข้ามาตรงนี้ครับแหมกะผิดไปหน่อยนึง โอ้ยโอ้โหอันนี้โดนพิษตายไปครับเยี่ยมไปเลยนี่ละกันชิงไป เออ โอ้ยได้อยู่ได้อยู่โอเค level up แล้วครับผมส่วนรอบนี้นะครับเดี๋ยวเลือกเป็นอันนี้ก็แล้วกันครับเพิ่ม damage ลมหายใจเวทคือผมจะบอกว่าอันเนี้ยมันเป็นสีเขียวใช่ป่ะดูด้านบนตรงนี้อันเนี้ยมันคือจะเป็น skill สนับสนุนสามารถเลือกได้สี่ท่านะครับส่วน skill ลมหายใจก็คือเป็นลูกไฟที่เราพ่นใส่นั่นเองครับมันจะเลือกได้ทั้งหมดสี่รายการด้วยกันก็เลือกเลยกันแล้วกันอ้าวทีนี้เลเวลมัน up เพิ่มว่ะแล้วสังเกตด้านล่างครับอันนี้เขาบอกว่าสามารถผสานกับท่านี้ได้ก็คือท่านี้ใช่ไหมผสานกันได้ครับงั้นก็เดี๋ยวเลือกอันที่มันผสานกันได้ไปก่อนเพราะว่าถ้ามันผสานได้แล้วมันจะโกงมากเลยครับ โอ้โหเสียดายตัวนี้ไม่ค่อยโดนอ่ะแต่ก็สุดท้ายชิ่งมาโดนอยู่ดี level up แล้วครับมีอันไหนผสานได้ไหมไม่มีเลยงั้นก็เดี๋ยวเล่นสายพิษไปเลยกันแล้วกันเนาะคือถ้าเป็นสีม่วงคือสายพิษนะสีน้ำเงินก็คือสายสายฟ้านะครับแล้วก็จะมีเอ่อที่เป็นสีส้มๆเนี่ยก็คือจะเป็นสายไฟนั่นเองนะครับเฮ้ยหรือว่าเอาอันนี้ก่อนดีในเมื่อสองอันนี้มัน combo ไม่ได้เราอาจจะเลือก skill สนับสนุนก่อนก็ได้งั้นก็เลือกอันนี้ไปก่อนกันแล้วกันเนาะ โอเค wave ต่อมาชิ่งด้านนี้กันแล้วกัน แม่ผิดคาดไปหน่อยครับ ไม่ค่อยโดนใครเท่าไหร่เลย โอเครอบนี้ <laughs> combo กับใครไม่ได้อีกแล้วอ่ะเอองั้นก็เอาอันนี้ไปกัน เอออุ๊ย up อีกอันหนึ่งแล้วงั้นก็เอานี้ต่อเลยอันไหน combo ได้ก็เลือกอันนั้นก่อนไป อืม ดูดีขึ้นครับดูดีขึ้นรู้สึกว่าจะแรงขึ้นหน่อยแล้วเฮ้ยเดี๋ยวนะไอ้นี่มันตีจากระยะไกลได้ไม่เป็นไรครับ ผมก็จะชิ่งแบบนี้ไปเรื่อยๆเออโอเคอยู่ได้เติมกระปุกฮิวด้วย อันนี้เอานี้ละกันครับเนื่องจากเลือกอันนี้ไปก่อนอันนี้แหละขึ้นสองดาวไปส่วนอันนี้ combo ได้อุ้ยแต่ผมอยากได้อันนี้ด้วยอันนี้จะมีการสร้างกำแพงครับทำให้ลูกกระสุนเราเนี่ยมันเด้งเพิ่มเติมได้ด้วยนะฮะ นี่ไงเห็นไหมแต่ว่ามันจะมีผลแค่สาม turn ไงมันจะไม่ได้กางเอาไว้ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็โอเคแหละถ้ามันกางตลอดอันนี้จะโคตรขี้โกงเลยครับ level up รอบนี้เอาอันนี้ก็แล้วกันครับใกล้จะได้ทำการ combo แล้วอ้าวบอสมายิงยังไงดี ยิงชิ่งมาแล้วกันไม่โดนอีกเออโดนอยู่โดนอยู่ <laughs> นึกว่าจะไม่โดนซะแล้วครับ อุ้ยโอ้โหอันนี้ได้อยู่นะมาทางนี้แล้วกันไป เออ ให้โดนหลายๆเม็ดหน่อยเอาบอสก่อนครับถ้าเกิดบอสตายเดี๋ยวตัวอื่นจะตายไปด้วย อืมอุ้ยมันฮิวได้ด้วยว่ะเวรกรรม สงสัยต้องเอาลูกน้องมาด้วยแหละคือลูกน้องบางตัวมันมันต้องเดินมาถึงเราก่อนไงมันถึงจะตีเราได้ โอเคครับก็มีลูกบอลชิ่งไปโดนศัตรูอยู่ดูใช้ได้เลยครับแล้วดูดิชิ่งกันโอ้โหนานมากครับกว่าจะร่วงมา แต่เลือดผมก็ใกล้หมดแล้วเหมือนกันนะอุ้ยชิ่งฝั่งนี้ดีกว่านี่เลยโดนบอสกันรัวๆและรอบนี้มีกำแพงด้วย เผลอๆเอาบอสลงเลยนะเนี่ย โอ้ยไม่ลงครับขาดนิดเดียวขาดนิดเดียว รอบหน้าเอาลงแน่มันพยายามจะฮิวลูกน้องไง เอาไงดีวะเนี่ย โอ้โหไม่ได้วะไม่โดนไปทางนี้น่าจะโดนนะไป โอ้โหโดนเหมือนกันครับแต่นิดหน่อยตายไหมโอเคเรียบร้อยได้ฮิวด้วย เอาล่ะคราวนี้เอ่อเอาไหนดีเอานี้ก็แล้วกัน แล้วก็อันนี้โอ้ อี เอ็กซ์ พี เหรอ อี เอ็กซ์ พี มันคุ้มในช่วงแรกแต่หลังๆมันไม่ค่อยคุ้ม อืมอันนี้กัน damage ต่อ monster ตีใกล้เพิ่ม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เห็นไปยิงชิ่งไหมครับโดนใครบ้างไหมเนี่ยโดนอยู่ โดนอยู่น้อยหนึ่ง <laughs> โดนอยู่น้อยหนึ่งโอ้โหฮิวโคตรแรง ต้องเล่นมันก่อนวะอ่ะ เออมันจะได้ไม่ฮิวคนอื่น แล้วผมก็ได้ถังฮิวมาเรียบร้อยแล้ว โอเครอบต่อไปขึ้นไปด้านบนเลยปะล่ะนี่ไงน่าจะได้อยู่น่าจะชิงข้างบนได้ไป เออ โอเค level up จ้านี่เลยละกัน up เต็มแล้วที่เหลือก็ up อีกอันนึงให้มัน combo กันได้ ศัตรูเริ่มเยอะครับชิงไปด้านในดีกว่าไป เข้าด้านในเข้าด้านใน โอ้โห เริ่มโหดแล้วครับ เริ่มจะเอาพวกมันไม่ลงแล้วแล้วพวกฮิวได้อยู่ด้านในกันหมดเลย นี่แล้วกันไป เออชิงขึ้นไปชิงขึ้นไป โชคดีครับได้กระปุกฮิวมาบ้าง รอบนี้ก็เน้น combo ครับ โอ้โหว่าจะเอาขึ้นไปด้านบนไม่ได้แล้วงั้นตรงนี้แล้วกันไป เออโอเคได้อีกหนึ่งเวลนี่ไงใกล้ได้ combo แล้วอีกนิดเดียว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้โหมันระเบิดด้วยมันติดพิษไงเพราะว่าเรามีใช้พิษใช่ป่ะแล้วยิงใส่นี่ดีกว่าเพราะว่าไอ้นี่มันแตกมันระเบิดโดนคนอื่นด้วยไป เออระเบิดไปเยี่ยม โอ้โหรอบนี้เวลขึ้นจุกๆ เออใกล้จะอัปเกรดได้แล้วนะครับ ยิงไอ้นี่เป็นหลักเลยดีกว่าไป จะได้บึ้มไงจะได้บึ้มโอ้โหไม่บึ้มติดพิษบึ้มไปโอ้นี่ไงนี่ไงก็คือเราอัพเต็มทุกอย่างแล้วก็จะเลื่อนขั้นได้นั่นเองครับคราวนี้เขาบอกเลยว่าอย่างโกงโอเครอบนี้เดี๋ยวยิงไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันมันจะได้ทะลุออกไปด้านหลังด้วยไปเป็นไงดูกระสุนแล้วดิ <laughs> กระสุนของเรานี่คือแบบว่าอย่างโกงเลยแล้วมันก็ทำให้มีช่องว่างเพิ่มหนึ่งอันครับทำให้ท่านผู้ชมสามารถเลือกกระสุนแบบอื่นได้เดี๋ยวผมจะเลือกสว่านกันแล้วกันเพราะว่ามัน combo กับ skill ที่ผมเลือกมาได้ก่อนหน้านี้ด้วย อุ้ยบอสมาพอดีจะไหวไหมเนี่ย มาชิงบอสไป เออ โอ้โหแทบไม่เข้า บอกเลยว่าอันตรายครับ บอสเนี่ยบางทีมันไม่ได้มาตัวเดียวด้วยนี่ไงพูดไม่ทันขาดคำเฮ้ยรอบนี้มีชิ่งว่ะ เอาไงดีไม่เป็นไรชิ่งแบบนี้แหละเออเออ เออ ได้อยู่ได้อยู่รวยมันชิ่งข้างบนไม่ลงมาสักที <laughs> โชคดีนะมันมีเร่งความเร็วก็คือถ้าเกิดกระสุนไปสักพักหนึ่งแล้วมันยังไม่กลับมาก็จะเร่งความเร็วให้ ไปทางนี้แล้วกันไป เออชิ่งโดนบอสไปเรื่อย โอ้โหดูดิโคตรสะใจครับชิ่งด้านบน ได้กระปุกฮิวด้วยโอ้โหชิ่งกันเจ็ดร้อยกว่า combo <laughs> อืมผมอาจจะไม่ไหวนะเพราะว่ามันตีแรงมากเลยเดี๋ยวแป๊บนึง ผมต้องจัดการไอ้ตัวฮิวงั้นก็เดี๋ยวส่งชิ่งไปด้านบนไม่ใช่ด้านซ้ายด้านซ้ายนี่ไงชิ่งไปตายไหมโอ้โหไม่ตายครับ ไม่ตายไม่ตายอยากให้มันฮิว อือเลือดเหลือร้อยเดียวครับโอ้โหไม่ไหวแน่รอบนี้ ไม่เป็นไรเราจะชิ่งจัดการมอนไปเรื่อยๆโอเค เออได้อยู่ครับสี่ร้อยกว่า combo ขอฮิวหน่อยดิ ไม่มีฮิวครับอย่าพึ่งเออตายจนได้จ้า ถ้าสู้ไม่ไหวก็ไปรับรางวัลให้เรียบร้อยเลยนะเนี่ยเขามีแจกแบบเยอะมากเลยขอบขอบเนี่ยดูที่เครื่องหมายตกใจอ่ะเข้าไปรับรางวัลกันให้เรียบร้อยเลยรวมไปถึงรางวัลไอดอลที่ได้เกริ่นไปก่อนหน้านี้ด้วยนะรับให้หมดนะครับเสร็จแล้วก็มาที่นี่เลยครับมันเป็นคำสั่งมังกรนั่นเองครับมังกรจริงๆมันมีหลายตัวนะเออก็ตอนนี้เรามีแค่ตัวเดียวไงเดี๋ยวเล่นไปเรื่อยๆนะครับหรือว่าไปซื้อก็ได้นะมันจะมีบางตัวที่เราซื้อได้เลยนะครับก็จะได้มังกรที่มันเก่งขึ้นด้วยอะไรด้วยเนาะแล้วก็จะมีอันนี้ครับความสามารถพิเศษอันนี้คือใช้เงินแล้วมันก็จะสุ่มว่าจะอัพอะไรให้เรานะครับแต่อันนี้เดี๋ยวมาอัพทีหลังก็ได้เพราะว่ามันจะมีอีกโซนหนึ่งที่ใช้เงินในการอัปเกรดเหมือนกันก็คือตรงนี้ ที่เป็นรูปสมุดใช่ไหมครับอันนั้นแหละเราสามารถอัปเกรดเลื่อนขั้นไปได้เลยเรื่อยๆแบบนี้ครับผมเพิ่ม status ให้เราได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราผ่านด่านไปเรื่อยอ่ะเราจะได้รับคัมภีร์มาด้วยคัมภีร์หน้าตาแบบนี้เนี่ยแหละครับสามารถเอามาเรียน skill ที่อยู่ด้านขวาได้นั่นเองครับโอเคทีนี้กลับไปที่มังกรเนาะอ่ะเมื่อเราอัพกงอัพเกรดเสร็จแล้วนะครับเราก็สามารถติดตั้งของให้กับมันได้ครับซึ่งเราอาจจะต้องดูนิดนึงนะเพราะว่ามันจะมีระดับความ rare อยู่อ่ะอย่างเช่นอันเนี้ยเป็นระดับสีฟ้าเห็นไหมครับอ่ะระดับ rare มันจะมี option เสริมด้วยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีต่ำกว่าสีฟ้ามันจะไม่มี option เสริมนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นเราได้ของดีๆมาเนี่ยค่อยใส่ค่อยอัปเกรดก็ได้คือการอัปเกรดเนี่ยมันจะไม่สืบทอดไปยังอุปกรณ์ชิ้นอื่นไงแล้วถ้าจะอัปเกรดทำไงก็แตะเข้าไปแล้วก็นี่ไง level up เห็นไหมครับเออมันจะใช้หน้าตา item ประมาณนี้ก็ได้จากการเล่นทั่วๆไปนี่แหละครับโอเคทีนี้ถ้าเกิดเรามีของเยอะเกินไปทำไงมันมีคำสั่งสังเคราะห์อยู่นะครับก็คือเอา item สามอันที่เหมือนกันอะมาทำการสังเคราะห์กันได้ครับหรือกดสังเคราะห์ทั้งหมดก็ได้ที่ผมกดไม่ได้เป็นเพราะว่าผมยังไม่มีของซ้ำเท่านั้นเองครับมันเลยทำไม่ได้ อีกส่วนหนึ่งที่อยากให้ไปดูคือร้านค้านะครับเขาจะมี ruby แจกฟรีด้วยพอดีผมรับมาแล้วมันก็จะเปลี่ยนเป็นพวกให้ดูโฆษณาอะไรอย่างนี้แทนนะครับและด้านล่างก็คือจะมีอุปกรณ์ที่ให้เปิดเป็นกาชาปองนั่นแหละครับถ้ามีเพชรก็เปิดได้เดี๋ยวลองดูแล้วกันเกมนี้เพชรอาจจะไม่ค่อยได้แจกมาเยอะเท่าไหร่โอ้ เป็นอุปกรณ์ติดตั้งให้มังกรเนาะแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะครับก็อาจจะสู้ตู้บนไม่ได้ครับแต่ว่ามันใช้เพชรน้อยกว่าแล้วก็อันนี้ถ้าเกิดมีตั๋วก็เปิดเลยครับเอาหมายถึงกุญแจนั่นแหละเปิดเปิดไปเลยครับเผื่อจะได้ของมาติดตั้งให้มังกร ทีนี้มาดูตั้งค่าดีกว่านะครับอยู่ด้านขวาบนนะครับก็เป็นรูปฟันเฟืองนั่นแหละท่านผู้ชมน่าจะเห็นแล้วเนาะว่าผมเล่นเกมนี้เป็นภาษาไทยนะครับมันอาจจะอยู่ล่างๆหน่อยนะลองสไลด์ขึ้นมาดูนะครับก็จะเจอเลยครับว่าภาษาไทยมันอยู่ล่างสุดนั่นเองครับส่วนอื่นๆก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับมีแค่ item code เท่านั้นเองคือเกมนี้มันไม่ได้ใช้กราฟิกอะไรมากมายนักนะเพราะฉะนั้นก็อาจจะไม่มีเรื่องของกราฟิกนะครับ